หลวงพ่อก็ไปมานี่ก็หลายนะ หลายที่หลายแห่ง ก็เทศมานี่ก็นานนะ ก็ เทศมานี่ก็สามสิบปี ที่หลวงพ่อเทศมานี้ ตั้งแต่เป็นพระหนุ่ม นะ แต่ก่อนหลวงพ่อก็เข้าวัด ตั้งแต่ตัวเล็กๆก็เหมือนเด็กที่ นะ อาราธนาธรรมนั่นแหละ หลวงพ่อก็เข้าวัดตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ ตั้งแต่ปีสองแปดบวชนะ ตั้งแต่ปีสองแปดจนถึงทุกวันนี้ นะ บวชตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นเณรน้อย นะ ตั้งแต่ปีสองแปดปีนี้ก็ปีหกหกเนี่ย ก็ใกล้จะใกล้จะอีกสองปีก็ปีหกแปดก็ครบสี่สิบปี ที่ใช้ชีวิตในเพศสมณะ นะ ก็ตั้งแต่ตัวเล็กเหมือนกัน เราก็ฝึก ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่ฝึก ถ้าไม่ได้ฝึกไม่ได้หักห้าม ไม่ ไม่มีการข่มตนเองก็ไม่หยุด ไม่ได้อยู่มาถึงทุกวันนี้ นะ อยู่มาโอ้ตั้งแต่ตัวเล็กๆ สมัยก่อนอยู่กับหลวงปู่เกี้ยนะ ตั้งแต่ปีสามศูนย์ ไปอยู่กับหลวงปู่เกี้ยหลังจากที่เผาศพหลวงปู่แหวน นะ หลังจากประชุมเพลิงหลวงปู่แหวนที่ วัดดอยแม่ ดอยแม่ปัง เสร็จแล้วก็มาอยู่กับหลวงพ่อ นะ หลวงพ่อบุญทัน ทิตาสาโลที่อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นั่นแหละนะ เราก็ฝึกนะ ครูบาอาจารย์ก็ฝึก ฝึกตั้งแต่เป็นเณรตัวเล็กๆ ท่านฝึกให้เดินจงกรมท่านเน้นมากนะ ปฏิปทาขององค์หลวงปู่บุญทัน ท่านจะให้พระสงฆ์พระเณรสวดมนต์ไหว้พระไม่เคยขาด แล้วก็นั่งสมาธิไม่เคยขาด ท่านก็สอนครูบาอาจารย์ นะ ไม่ใช่หลวงพ่อนะ ไม่ใช่หลวงพ่อสอน ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาแบบนั้น นะ ท่านจะเล่าประวัติที่ท่านเคยอยู่ที่วัดภูเจ้าก้อกับหลวงปู่ล่า นะ ท่านอยู่กับหลวงปู่ล่าตั้งแปดปี หลวงพ่อบุญทัน ท่านก็เล่าประวัติของท่าน โอ้ นะ ท่านอยู่กับครูบาอาจารย์ลำบาก นะ ต้อง นอนดึก ตื่นเช้า นะ บิณฑบาตฉันข้าวเสร็จ ก่อนที่จะพักผ่อนนะ เดินจงกรม ห้าโมงเช้าท่านพักผ่อนนะ สมัยท่านอยู่กับหลวงปู่ หลวงปู่ล่า นะ ตื่นบ่ายหนึ่งโมงทำจิตข้อวัด นะ ตื่นขึ้นมา ก็มาเดินจงกรม บ่ายสองโมงก็กวาด ลานวัด ทำจิตข้อวัดนะ ลงมา ฉันน้ำ ชากาแฟที่กับ หมู่คณะครูบาอาจารย์ นั่นแหละก็ทำข้อวัดกับครูบาอาจารย์ส่งน้ำนวดให้หลวงปู่ทุกวัน นะ ตกทุ่มหนึ่งนะ ก็เดินจงกรม นะ สามทุ่มสี่ทุ่มนั่งสมาธินะ กว่าจะนอนได้ก็ห้าทุ่มหกทุ่มก็มี นะ ท่าน ท่านทำมาแบบนั้น อันนี้เป็น หลวงปู่นะ หลวงปู่บุญทัน บางทีก็นั่ง ภาวนาเพลินถึงตีหนึ่งก็มี นะ ตื่นตีสี่ เวลากลางคืนท่านมีเวลานอนแค่สามชั่วโมง นะ ท่านเล่าให้ฟัง สมัยที่หลวงพ่อเป็นเณร อยู่กับหลวงพ่อบุญทัน ท่านอยู่กับหลวงปู่ล่าแปดปี นะ ท่านได้เที่ยวเข็นพระเณรตลอดนะ ท่านจะดูตรวจนะ ท่านเดินนะ เดินตรวจ ไม่เดินจงกรมก็ไม่ได้ สมัยก่อนหลวงพ่อเป็นเณรก็ไม่รู้จักคำว่าพุทโธหรอก ไม่รู้ นะ แต่เราได้ ได้ความกลัวนะ กลัวหลวงพ่อท่านดุ ก็ต้องเดิน นะ เป็นเณรก็เดินจงกรม นะ หลวงพ่อท่านจะเดินเลาะนะ ท่านจะเดินดูว่าใครเดินจงกรมบ้าง ไม่เดินจงกรมบ้างนะ ใครเห็นจะหลับจะนอน สมัยที่องค์หลวงปู่ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านจะเดินตรวจพระเณรตลอดนะ คืนละเที่ยวสองเที่ยว เป็นแบบนั้น แล้วก็ท่านก็เลยเอาหลวงพ่อนี่แหละเป็นเณรนี่แหละสมัยนั้น ก็เลยนั่นแหละเอาไปฝากกับหลวงปู่เจี๊ยะ ก็เลยได้มีโอกาส นะ หลวงพ่อก็เลยได้มีโอกาสมาอยู่กับหลวงปู่เจี๊ยะ นะ เมื่อปีสามศูนย์ นะ ก็เลยได้มีโอกาสมาอยู่กับหลวงปู่เจี๊ยะ โอ้ นะ หลวงปู่ท่านเขี่ยวเข็นมาก นะ ชีวิตไม่เคยอดหลับอดนอนเป็นเณร นะ เดินจงกรมตึง โอ้ย จะออกจอกจากทางจงกรมก็ไม่กล้า เดิน นะ ด้วยภาษาเณรเนาะ สติก็ไม่ ไม่แก่กล้า เดินจงกรมบางที นะ ชนต้นไม้ก็มีหลวงพ่อนะ ตกสระก็มีนะ ไม้สน ถ้าใครเคยไปวัดหลวงปู่เจี๊ยะ ต้นสนเต็มนะ แล้วก็มีสระ นะ มีสระรอบวัด จิ้งแหละ หลวงพ่อเลือดไหลเป็นเณร จิ้งแหละ นั่งตามต้นสน <laughs> จิ้งตกสระแหละ ต้มตกสระ หลวงปู่แจ๊กระโถน โอ้ย ข้าขี่กระเทอะ อ้าว มองไป อ้าว หลวงปู่ยังนั่งมองอยู่ หลวงปู่ไม่ยอมเข้าห้อง นั่งเคี้ยวหมาก โอ้ย ชิบหาย แต่ออกก็ไม่กล้าออกจากทางกรมขึ้นไปเดินใหม่ หลวงปู่แจ๊นั่งคุมนะ บางวันสว่างก็มี เดินจงกรมถึงตีสองก็มี หกทุ่มก็มี หลวงปู่นั่งคุมเลย นะ อยู่แบบนั้น แต่ละวันแต่ละวันท่านจะไม่ใส่ใจกับคนโน้นคนนี้นะ ท่านจะย้ำหลวงปู่นะ ท่านจะย้ำมากเรื่อง เรื่องการปฏิบัติ นะการเดินจงกรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งฝึกสมาธิท่านจะย้ำมากย้ำมากหลวงปู่ ท่านจะบอกพระเณรตลอด <coughs> ไม่มีงานอะไรสำคัญที่สุดในโลกนี้ นอกจากงานของการทำความดีการฝึกจิต การปฏิบัตินะ ไม่มีงานอะไรยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่างานพุทโธ นะให้พิจารณาอยู่ตลอดหลวงปู่ท่านย้ำอยู่ตลอด นั่นแหละ นี่คือความโชคดีของหลวงพ่อ ก็ได้ไปปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่นะ ชั่วระยะหนึ่ง ก็ได้มีโอกาสได้กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาเข้ากรุงเทพ ก็จะไปแวะไปเยี่ยมหลวงปู่เจี๊ยะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มหาบัว หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชาซามาหลวงปู่หลุย สมัยก่อน นะ ก็ขึ้นไป แล้วก็มี หลวงปู่บุญจันทร์ถ้ำผาพึ่ง นะแล้วก็มีหลายหลวงปู่นะหลวงปู่เหรียญก็ขึ้นไป เวลาเข้ากรุงเทพก็จะแวะมาพักที่นี่ หลวงพ่อก็ได้มีโอกาสไปกราบครูบาอาจารย์ นะก็ไปรู้จักหลวงปู่ชอบนั่นแหละ เป็นเณรดีใจ นะก็ไปใกล้หลวงปู่ชอบเข้าไปกราบนวดเส้นถวายท่าน จนถึงตีสองท่านก็ไล่ให้กลับ <laughs> ไล่หลวงพ่อให้ไปกลับพักผ่อน ดีใจเราอยู่ได้ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ นะหลวงปู่เหรียญก็ขึ้นไป หลวงปู่ซามาหลวงปู่หลุยก็ขึ้นไป หลวงปู่มหาบัวก็ขึ้นไปนะก็ได้มีโอกาสได้ เข้าใกล้พระเถระผู้ใหญ่นี่คือความโชคดี นะ ออกจากหลวงปู่เจ๊ะแล้วก็มาอยู่กับหลวงปู่อินถวายที่วัดป่านาคำน้อย หลวงพ่อก็อยู่ที่นี่สองปี ก็อยู่กับหลวงปู่นะก็เลยขึ้นไปจำพรรษา นะกับหลวงปู่ฟักอีกปีหนึ่ง นะที่วัดเขาน้อยสามผานที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ก็ได้มีโอกาสไปอยู่กับหลวงปู่ฟักอีกปีหนึ่ง นะแล้วก็มาอยู่กับหลวงพ่อนะที่วัดใหม่เมืองพาน นะมาอยู่กับหลวงพ่อนิพนธ์ นะที่วัดใหม่เมืองพานที่อำเภอบ้านผือ ปัจจุบันนี้หลวงปู่คาดนะอยู่ที่บ้านบ้านใหม่เมืองพาน หลวงพ่อนิพนธ์ก็ไปอยู่ที่โน่นไปสร้างวัดใหม่ นะที่ภูเรือ วัดศรีสมเด็จ นะที่ภูเรือ นะแต่ก่อนหลวงพ่อก็อยู่กับครูบาอาจารย์ นะก็หลายหลายรูป นะชีวิตก็หักเหมาอยู่ที่กาฬสินธุ์ <laughs> จะได้มาเป็นหลวงพ่อเงือดหลายเนาะ นะก็อยู่กาฬสินธุ์ก็หลายปี นั่นแหละ ก็ นะที่เล่าให้พวกเราฟัง นะก็เราเราก็ฝึกนะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ฝึก นะอดทนอดกลั้นนะชีวิตนะการเป็นพระหนุ่มโอ้นะแต่ก่อนลำบาก แต่ก่อนเป็นพระหนุ่มเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะเป็นพระหนุ่ม บิณฑบาตเมื่อสันตตตต <laughs> ผู้สาวมาใส่บาตรเนาะยายนะ ผู้สาวมาใส่บาตรกินแป้งเตะดังโอ้ยขาอ่อนมือสั่นตตตตายกูตายกูตาย นะก้มหน้าสำรวม ไม่กล้ามองหน้าไม่ออก นะไม่เคยพูดคุยไม่เคยทักถามไม่ออก นะสิบปีเต็ม ตอนบวชเป็นพระใหม่สิบ สิบปีเต็มนะไม่เคยพูดคุย ไม่เคยถามไม่ออกนะถามคุยในแต่ผู้เฒ่า คนหนุ่มคนสาวไม่เคยพูดไม่เคยถาม นะเราก็ระวังตนเอง สำรวมแล้วก็ระมัดระวังประคับประคอง แต่ก่อนก็นะคิดเอ๊ะทำไมครูบาอาจารย์อยู่มาได้ยี่สิบสามสิบพรรษา นะโอ้กูสิไหวบ่ ตายกูตายกูป้า เงือดอ่อนซ่อนเพิ่นหลาย นะครูบาอาจารย์ทำไมท่านถึงอยู่ได้ยี่สิบสามสิบปี สี่สิบปีก็มีห้าสิบปีก็มี เจ้าของบวชไม่พระนุ่ม สิตายแหละเพราะตายแหละ นะ ก็อดทนสู้มา มาหอดมือนี่กะเศร้าเงือดเนาะน้อยใหญ่เนาะ มาหอดมือนี่เศร้าเงือดแล้วเห็นมันคืออยู่ได้ เพราะเราก็อยู่มาเราก็เริ่มเฒ่าแล้วเนาะ เออก็เลขห้าขึ้นมาแล้ว นะก็ผ่านเลขห้าขึ้นมาแล้วก็เออเอา กูก็เฒ่าขึ้นกันแล้ววะ บวชตั้งแต่หัวทอกำปั้นแต่ แต่สิบกว่าขวบเนาะ นะ เพราะฉะนั้น นะขอให้เราท่านทั้งหลาย นะขอเราตั้งอกตั้งใจทำทุกวันนะบุญ บุญเป็นเรื่องของพวกเราเรื่องของเราทุกๆคนนะต้องตระหนัก ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเป็นของเราทุกคนต้องตระหนัก